มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี
วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจตรีนายแพทย์ธงชัยสุนทราภา ภาควิชาออร์โธปิดิก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีคุณป๊อปคุณโบตันนะครับ
ครับ
คุณหมอคะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของโรคกระดูกพรุน
<chuckles> อืม ครับ
เพราะว่าอย่างโบตันก็เอ๊ะเสื่อมกับพรุนเนี่ยมันเหมือนกันไหม คุณหมออธิบายเรื่องของโรคนี้หน่อยค่ะ
ดีเลยครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะคุยเรื่องกระดูกพรุนเนี่ยผมอยากจะให้เข้าใจตรงกันนะครับ ในเรื่องของกระดูกเสื่อมหรือข้อเสื่อมเนี่ยจะไปเน้นในเรื่องของข้อต่อส่วนต่างๆของ
ครับ
อืม
ร่างกาย เช่นข้อ
อืม
ค่ะ
เข่าข้อสะโพกนะครับ
ครับ
กระดูกหลังก็เป็นข้อต่อชนิดหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการเสื่อมของผิวข้อ
อืม ครับ
แต่กระดูกพรุนเนี่ยจะเป็นเรื่องของความหนาหรือบางของเนื้อกระดูก
อืม อื
อาครับ
นะครับถ้าเราเปรียบเทียบ
ม
อืม
ง่ายๆ เช่นถ้าเราดูบ้านทรงไทยหลังหนึ่ง ตัวเสาไม้เนี่ยครับ ถ้าเป็นเสาไม้ปกติก็คือกระดูกปกติของเราแต่
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเสาไม้นั้นถูกปลวกมาทานไป
อ๋
ครับ
มาแทะไป
อ
มันก็จะเริ่มบางลงบางลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ
ค่ะอืม
ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้น
อืม ครับอ๋อนี่คือ
อ๋ออย่างนี้ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยคือถ้าเกิดต้นทุนเขามาไม่ดีอย่างเช่นตอนเด็กเกิดมาแล้วบอกว่าแคลเซียมคุณแม่ทานน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นกระดูกพรุนได้หรือยังไงคะคุณหมอสาเหตุมัน
อืม
ที่จริงเนี่ย ต้นทางของมันก็คือตัวถ้าเรานึกง่ายๆว่ากระดูกของเราเนี่ยจะคล้ายๆกับธนาคารพิเศษ
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับทำหน้าที่คอยรับเงินแทนที่จะเป็นเงินก็
อืม
อา
จะเป็นแคลเซียมสะสมเข้าไป
อ๋อแคลเซียมครับ
แต่ว่ามันมีความเฉพาะมันก็คือมารับสะสมได้จนถึงอายุประมาณสัก 30-40 ปีโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 35 ปี
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะรับแคลเซียมน้อยลงละมันจะ
ค่ะ
อืม
เริ่มบอกว่าไม่อยากให้สะสมเยอะละ
ครับ
อืม
แต่หลังจาก 35 ปีไปจะเริ่มมีการสลายตัวของกระดูกมากขึ้นเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครสะสมแคลเซียมเยอะก็เหมือนกับ
ครับ
อืม
เรามีเงินใช้จ่ายเยอะใช้ได้
อา
อืมอืม
นาน โอกาสที่จะเป็นกระดูกพรุนก็จะช้าลง
อ๋
ครับ
นะครับแต่ถ้าสะสมน้อยตั้งแต่เด็กก็มีผลแต่ว่ามันไม่ใช่สาเหตุเดียวของกระดูกพรุน
อ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
การสะสมน้อยเป็นส่วนหนึ่งยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะครับเช่น
อืม อา
อืม
ค่ะ
การขาดฮอร์โมนในสุภาพสตรีทั้งหลายที่หลัง
ครับ
ค่ะ
หมดประจำเดือนตัวนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่มกระดูกพรุนที่เราพบได้บ่อยมากในประเทศไทยนะครับเพราะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดพอ
ครับ อืม
อืม
หมดประจำเดือนปุ๊บหรือ
อืม
ไม่ได้หมดประจำเดือนอายุยัง30กว่า35แต่ว่าต้องได้รับการผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกเอารังไข่ออกทำให้
อืม
ครับ
ฮอร์โมนมันตกลง
อื
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกันกับคนไข้ที่หมดประจำเดือน
ม อ
ครับ
ดังนั้นพอฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันตกไปปุ๊บเนี่ยการสลายตัวของกระดูกจะเพิ่มมากขึ้น
ื ม
ครับ
ค่อนข้างรวดเร็ว
ค่ะ อ๋
อืม
ถ้าเทียบอย่าง
อ
เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับเขาบอกว่าคนไข้ที่ สตรีที่หมดประจำเดือน
ค่ะ
อัตราการสลายตัวของกระดูกหลังจากที่หมดประจำเดือนไปประมาณ 7-10 ปีเนี่ยจะสลายตัวประมาณ 2-5% ต่อปี
อื
ครับ
แต่ถ้าในผู้ชาย
ม
ครับ
ในวัยเดียวกันเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
จะสลายตัวประมาณแค่ 1-2% เอง
โอ
อืมครับ
แต่ว่าพอหลังจากหมดประจำเดือนไป10
้
ปีปุ๊บอัตราจะใกล้เคียงกันละก็
ค่ะ
ครับ
คือประมาณ 1-2% เช่น
ครับ
โอ
โอ
เดียวกัน้ นะครับ
้
พี่ป๊อปโชคดีกว่าตันใช่ไหมคะเออตันนี่คือมีสิทธิ์ที่จะกระดูกพรุนได้เยอะกว่าอืมถ้าถึงวัย
เดี๋ยว ครับเออ พรุนมากกว่าใช่ครับเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวผมขอย้อนหน่อยว่าในเมื่อเราเป็นธนาคารนะครับแล้วเราจะหาแคลเซียมใส่เข้าไปในตัวเราได้ยังไงอะครับหรือมันผลิตได้เองครับในร่างกายของเรา
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านแล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับทานแคลเซียมน้อยกว่าที่ร่างกายต้องการทุกวัน
อืมครับ
อื
นะครับ
ม
อืม
มีงานวิจัยของกระทรวงสาธารณสุขไทยเองหรือกับนานาชาติก็บอกว่า เราเนี่ยต้องการแคลเซียมต่อวันนะครับประมาณ
ค่ะ
ครับ
วันละ 1,000 มิลลิกรัม
อืมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในอาหารที่คนไทยได้รับเนี่ยจะได้แคลเซียมเฉลี่ยต่อวัน
อืม
นะครับของกระทรวงสาธารณสุขไทยทำไว้เนี่ยประมาณแค่วันละ400 มิลลิกรัม
น้อยมาก
โอ้น้อยมาก
แปลว่าทุกท่านทานแคลเซียมน้อยกว่าที่ต้องการ
อืม
โอ้โฮ
โอ
600 แล้วอย่างนั้นจะทำ
้
แล้วจะไปหาที่ไหนดีครับ
ไงล่ะใช่ไหมฮะ
อ้อ
<chuckles>
คือเราอยู่ได้ยังไงในเมื่อร่างกายต้องการแต่ว่าเราทานได้ไม่ครบอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายร่างกายก็สลายออกแคลเซียมออกจากกระดูก
ครับ อืม อา
อ๋
ก็เลยทำให้
อ๋อ
อ
กระดูกเราบางลงบางลง
ค่ะอ๋
เพราะนั้น
อ๋อ
ถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะสะสมแคลเซียมไปได้เยอะยังไง
อ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือต้องทานตั้งแต่เด็กเลยก็คืออาหารที่มีแคลเซียมสูง
อ๋อ
อืม
นะครับปกติเราจะเน้นให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นหลัก
ค่ะ
ครับครับ
ถ้าไม่ได้จริงๆซึ่งอาหารแคลเซียมสูงส่วนใหญ่ก็คือนม
นม
ค่ะ
ชีสนะครับพวก
อา
อืมโอชีส
ที่เป็นโยเกิร์ต
ค่ะ
ครับ
นะครับนมเปรี้ยวทั้งหลายพวกนี้
อืม
ผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหลาย
ใช่ครับ
ปลาตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ไหมคะ
ปลาเล็กปลาน้อยก็ยิ่งดีนะครับ
ค่ะอืม
อืมครับ
เพียงแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดในแต่ละส่วนนะครับ
อืม
เช่นนมเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดเอนไซม์ย่อยนมค่อนข้าง
ครับ
โอ
เยอะค่อนข้างบ่อยถ้า
ครับ
้
ทานแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ทานก็ดีไปแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าทานแล้วมีท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายท้อง
อืม
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ
ครับ
ค่ะอืม
อย่างที่คุณบุตรบอกว่าปลาเล็กปลาน้อยเช่นปลาซิวทอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะได้ปริมาณแคลเซียมค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อย่างที่เราคุยว่าเราต้องการเพิ่มอีกจากอาหาร 400 ต้องการอีก
ครับ
ค่ะ
600ปลาซิวทอดเนี่ย2ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองเนี่ยจะได้ประมาณ 400 กว่าแล้ว
อืม
อ๋
โอ
ถ้าเราทาน 3 ช้อนก็จะ
้
อ
พอดีแล้ว
จะพอดีแล้ว
อืมสบายเลย
นะครับ
แล้วอย่างบางคนแพ้นมล่ะครับคุณหมอจะมีวิธีแก้ยังไงเพราะส่วนมากจะมีแต่นมวัวกันนะครับเราจะมีทางออกไหมครับ
ค่ะ อืมๆค่ะ อืม
ถ้าแพ้นมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เด็กถ้าเรารู้ว่าแพ้
อา
ครับ
มันก็จะมีวิธีการนะครับก็คืออาจจะค่อยๆเจือจางนม
ค่ะๆอืม
อืม
ให้ค่อยๆทานไปแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเจือจางแล้วก็ยังมีอาการอยู่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนประเภทของนมแทนที่
ครับ ครับ
อื
จะเป็นนมวัวก็ต้องเป็นนมชนิดอื่นๆ
มๆ
ครับ
นมอัลมอนด์ตางๆแต่
อืม อื่ ม
อ๋อ
ว่าข้อเสียมันก็คือราคาที่สูงขึ้นมาก
อา
อืมอืม
ครับอืม
เพราะนั้นก็เปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์นมไปเป็นอย่างอื่นแทน
เป็นปลา
เป็นอาหาร
เช่น ปลาหรือแม้แต่ผักใบเขียวอื่นๆคะน้า
อืมอืม อาค่ะคะน้า
ครับอา
ทั้งหลายพวกนี้ก็เป็นได้
แคลเซียมเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอบอกคะน้านี่คะน้าเรามีเยอะ
ใช
นะครั่บ
ค่ะ
บางท่านบอกว่าโอ้โหทานอะไรก็ไม่ได้เลยหรือว่ามันหาทานยากมาก
เออ
ครับ
ค่ะ
เราถึงจะไปแนะนำเรื่องที่เป็นแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมแทน
อ๋
อื
นะครับ
ม
อ
ซึ่งก็จะทำให้สะดวกในการบริโภคหาได้ง่ายอะไรลักษณะนั้น
ครับ นี่แสดงว่าเราสามารถ
ค่ะ
ทานแคลเซียมที่เป็นเม็ดเป็นอาหารเสริมทดแทนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าเราไม่ได้แนะนำเป็นตัวแรกๆนะครับ
อืม
ครับ
แนะนำจากอาหารก่อนเสมอ
อืม
อยากจะทราบเรื่องของอาการแล้วว่าอาการของคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับมันมีอาการยังไงอะครับคุณหมอ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
อ๋อครับเรื่องกระดูกพรุนนะครับถ้าเอาตามนิยามหรือ
ครับ
อืม
คำจำกัดความของ องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกเลยตั้งแต่ปี 1993 ประมาณ
ครับ
อืม
30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
บอกว่ากระดูกพรุนเนี่ยก็คือโรคที่ทำให้เนื้อของกระดูกเนี่ยมันน้อยลง
อื
ครับ
มันไม่ใช่น้อยลงอย่างเดียวแต่ต้องน้อยลงจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างทาง
ม ค่ะ อืม
โมเลกุลของมันทำให้
ครับ
ค่ะ
มีความเปราะบางของกระดูกมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมีความเสี่ยงของกระดูกหักสูงขึ้นถึง
อืม ครับ
ค่ะ
จะถือว่าเป็นกระดูกพรุนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองดูในสไลด์นะครับ
อืม
อืม
เราจะเห็นได้เลยนะครับเป็นภาพเอ็ก
ครับ
อืม
ซเรย์ซ้ายกับขวา
ครับ
ค่ะ
ในกระดูกสันหลังคนไข้ผู้หญิงอายุ 30 กับ 65 ปีเรามองด้วยตาอย่างเดียวเราก็แยกได้แล้วว่า
อืม ค่ะ
คนไข้ผู้หญิงอายุ
ครับ
30 ปีกระดูกมันจะหนากว่า
อืม
ค่ะ
แต่อายุ 65 ปีกระดูกก็จะบางลง
อืม
ครับ
อืมอืม
นะครับอันนี้คือกระดูกสันหลังในผู้หญิงอายุ 30 ปีกับผู้หญิงอายุ 65 ปี
อืม
ด้วยสายตาเราก็แยกได้แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ผมต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกระดูกพรุนจากเอ็กซเรย์นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราบอกได้แต่ว่ามันบางมากกว่าปกติที่เราเคยเห็น
อื มอืม
ครับ
นะครับ และคำว่าเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทาง
อืม
จุลภาคของมันเป็นยังไงด้าน
อืม
ค่ะ
ซ้ายมือคือความหนาแน่นของกระดูกปกติ
อื ม
ครับ
เราตัดออกมาในคนไข้อายุ 30 ตัดออกมาแล้ว
อืม
ค่ะ
ใช้กล้องจุลทรรศน์
ครับ
ค่ะ
ด้านขวามือนะครับเป็นภาพของกระดูกพรุน
ครับ
อืม
ถ่ายได้กำลังขยายเท่ากันนะครับไม่ใช่ไอ้ด้านขวามือ
อืม
อา
ที่บอกว่าพรุนแล้วเราเห็นว่าเป็นโครงสร้างที่มันบางลง
ครับ
โครงมากขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
กำลังขยายเท่ากันเพราะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างของภาพชัดเจน
ครับ
ค่ะค่ะอืม
นะครับ
แล้วอย่างที่ผมจะเรียนถามคุณหมอคืออาการของโรคกระดูกพรุนเนี่ยครับมีอาการยังไงอะครับ
อืม
ตัวโรคกระดูกพรุนเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการจนกว่ามันจะมีกระดูกหัก
อื
ครับ
นะครับคนไข้บางส่วนอาจจะมาหาเราด้วยเรื่องของปวดเมื่อยตัวปวด
ม ค่ะ
ครับ
เมื่อยกล้ามเนื้อ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการที่แคลเซียมในเลือดในร่างกายเนี่ยในกระดูกมันถูก
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ละลายออกไป
ครับ
เราก็จะมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดกระดูกได้นะครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
หรือคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องสังเกตว่าโอ้ตอนวัยละอ่อนเนี่ยไปถ่ายภาพทำบัตรประชาชนใช่ไหมฮะ
อา
ค่ะค่ะ
ครับ
สูงเท่านี้ตอนนี้อายุ
อืม
อืม
50-60 ไปถ่ายอีกทีเฮ้ยทำไมความสูงมันลดลง
ทำไม
เออใช่ใช่
เตี้ยลงใช่ไหมครับ
เออจริง
มาตรฐานมันไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่เราเตี้ยลงนะ
อา
ค่ะ
มาตรฐานของเครื่องวัดมันไม่ดีหรือเปล่า
อ๋อครับครับ
ไม่ใช่เขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ความสูงของเราเนี่ยลดลงมากกว่า
ค่ะ
อืม
หรือเท่ากับ4 เซน
อืม
ครับ
ต้องสงสัยเลยนะครับต้องมาตรวจวินิจฉัยว่า
ครับ
อื
เป็นเรื่องกระดูกพรุนหรือเปล่าถ้าอายุเขาได้
ม
อ๋ออย่างที่เขาบอกว่าเวลาผู้สูงอายุอะอย่างสมมติว่าเราจะเห็นคนเฒ่าคนแก่ตามบ้านนะครับบอกว่าตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยโอ้โฮร่างกายกำยำแต่พอแก่ลงแก่ลงตัวเล็กลงเล็กลงนี่เป็นเรื่องของโรคกระดูกพรุนไหมครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะเออ
อาจจะเป็นกระดูกพรุนส่วนหนึ่งแต่ว่ากระดูกพรุนไม่ได้ทำให้ตัวเล็กลงกระดูกพรุนจะให้ตัวเตี้ยลง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เรื่องตัวเล็กลงอาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับหรือว่ามีเรื่องของอาหารเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
อ๋
อ๋อครับ
นะครับ แล้วอาการอีกอันหนึ่งที่มีผลมากเลยสำหรับคนไข้กระดูกพรุนนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะมาหาเราได้บ่อยเลย
ค่ะ
ครับ
ก็คือปวดหลังเรื้อรัง
โอ
ปวดหลังเรื้อรั้ง
คนไข้ที่อยู่ในวัยที่หลังหมดประจำเดือนหรือสูงอายุพอปวดหลังเรื้อรังปุ๊บเราต้องสงสัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะเป็นเฉพาะเพศหญิงเหรอครับที่บอกว่าหมดประจำเดือนและเพศชายเหรอครับ
เช่น ไม่จำเป็น
อืม
กระดูกพรุนเนี่ยเราแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่ม
ครับ
อืม
แรกเนี่ยก็คือกลุ่มปฐมภูมิ
อืม
เป็นกลุ่มที่เราพบเยอะสุด
ครับ
แล้วก็มีสาเหตุจากตัวร่างกายของเราเองซึ่งในกลุ่มนี้เราก็แยกเป็น2กลุ่มก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมดประจำเดือนในเพศหญิง
ครับ
ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจากสูงอายุ
สูง
อื
พอเราอายุมากขึ้น
อายุ
ม
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าร่างกายก็สลายแคลเซียมมาใช้ไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
ครับ
อายุมากขึ้นอ้าวสต็อกในธนาคารหมดแล้ว
อืมค่ะค่ะ
อา
ก็เริ่มมีกระดูกพรุนมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่กลุ่มที่2ที่เป็นกลุ่ม อันนั้นปฐมภูมิใช่ไหมครับกลุ่มที่
ครับ
ค่ะ
2คือทุติยภูมิ
ทุติยภูมิ
ทุติยภูมิเนี่ยเป็นสาเหตุของกระดูกพรุนที่เกิดจากเรื่องอื่นๆเช่น
อา
อืม
คนไข้ทานสเตียรอยด์อันนี้คืออันที่พบบ่อยใน
อ๋
อ๋อครับ
ประเทศไทย ไม่ว่าจะทานโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
อ ค่ะ
ครับ
ตั้งใจก็คือคนไข้เป็นโรคบางโรคเช่นภูมิแพ้รุนแรง
ค่ะ
ครับ
ต้องทานสม่ำเสมอ
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็ทำให้มีผลในเรื่องกระดูกได้
ขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ยาที่ใช้รักษามะเร็งบางชนิดเช่น
ค่ะ
ครับ
มะเร็งเต้านมหรือมะเร็งต่อมลูกหมากพวกนี้ก็
ค่ะ
ครับ
มีผลได้เหมือนกัน
ค่ะโอ
อา
นะครับ
้ค่ะ
แล้วพวกเครื่องดื่มอะครับพวกแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ
อืม
ครับ
ในเพศชายก็จะพบบ่อยกว่าการสูบบุหรี่หนักนะครับหรือการทานแอลกอฮอล์สม่ำเสมอ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
พวกนี้ก็จะมีผลทำให้เกิดกระดูกพรุนได้ง่ายขึ้น
อื
อ๋อนี่เราต้องเลี่ยงเลยนะครับ
มค่ะ ค่ะแล้วกระดูกพรุนที่คุณหมอจะพูดเมื่อกี้ในเรื่องของระดับ
เนี่ยครับผมอยากให้เห็นสไลด์เนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิ
อืม
เพศหญิง
งไทยนะครับอายุ 65 ปี
อืมค่ะ
ถ้าดูภาพซ้ายกับขวาที่จริงเป็นเอ็กซเรย์คนเดียวกัน
ครับ
อืม
ครับ
ต่างกันที่1 ปีก็คือครั้งแรกที่มาหาเนี่ยก็คือตุลา
ค่ะ
ครับ
15 2015 คนไข้มาด้วยเรื่องปวดหลังเรื้อรังอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
พอเราดูจากภาพเอ็กซเรย์ถ้าดูตามลูกศรสีเขียวนะครับจะเห็นว่ามีกระดูกหลังปล้องที่4ระดับเอวนะครับปล้องที่4
ครับ
ค่ะ
ที่มันทรุดตัวลงนิดนึง
ครับ
นะครับตัวลูกศรสีแดงยังเป็นกระดูกหลังปกติอยู่
ครับ
ค่ะ
ภาพซ้ายมือนะครับ
ครับ
คนไข้มาด้วยเรื่องปวดหลังเรื้อรังก็เป็นเรื่องของช่องกระดูกสันหลังตีบแคบ
อื
ครับ
นะครับ
ม
กระดูกที่ทรุดตัวไปถ้าเรายังไม่ทราบประวัติเราก็เอาเกตทรุดก็ทรุดไปเรา
ครับ
ค่ะ
ก็รักษาเรื่องกระดูกหลังตีบแคบไป
อืม
อา
ถัดมาอีก1ปีดูภาพทางขวามือนะครับตุลา2016ต่างกัน
ครับ
ค่ะ
1ปีคนไข้บอกว่า ปวดหลังมากขึ้นมา3เดือน
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าปกติเวลาเรานัดคนไข้ที่ไม่มีอาการอะไรเราให้ยาไปคนไข้ดีขึ้นเราก็จะนัดประมาณสัก4เดือนครั้ง
ครับ
อืม
คนไข้บอกว่าก่อนมานัดครั้งนี้3เดือนที่แล้วแค่ปวดมากขึ้นปวดหลังมากขึ้นโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุอะไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับพอได้ประวัติตรงนี้แล้วไม่มีอุบัติเหตุแล้วคนไข้กลุ่มอายุได้
อืม
เอ็กซเรย์ดูจะพบว่า ตรงลูกศรสีเขียวนะครับปล้องเดิมก็คือกระดูกสันหลังปล้องที่ 4มี
ค่ะ
ครับ
การยุบตัวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วลูกศรสีแดงเป็นกระดูกสันหลังปล้องที่ 1ถ้าเทียบกับซ้ายมือจะเห็นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่ามันยุบลงไปมากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
50% อัน
ครับ
อืม
นี้ก็คือลักษณะของกระดูกพรุนที่เราพบ
อ
อืม
ส่วนใหืญ่
ครับ
ม
มาด้วยอาการปวดหลังเรื้อรังโดยที่คนไข้ไม่นึกถึงเลยว่ามันจะเป็นเพราะคนไข้ไม่มีอุบัติเหตุอะไร
อืม
อื
ครับ
นะครับ
และอายุแค่65ปีเอง
ม ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อาครับ
ก็ถือว่าเพิ่งจะหมดประจำเดือนใช่ไหมคะถ้าอยู่ในเคสนี้
อา <chuckles>
อ่า
คนไข้กลุ่มนี้เนี่ย เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งอยู่แล้วนะครับกระดูก
ค่ะ
ครับ
พรุนเนี่ยอันตรายของมันก็คือเมื่อไหร่ที่มันมีกระดูก หักจุดใดจุดหนึ่งก็แล้วแต่เช่น
อืม
ครับ
กระดูกสันหลังยุบตัวกระดูกสะโพกหักกระดูกข้อมือหัก มันมีโอกาสที่กระดูกส่วนอื่นจะหักเพิ่มขึ้นอย่างเช่นสมมติในรายนี้เนี่ยกระดูกสันหลังหัก1ปล้อง
ค่ะ
ครับ
อืม
เขาพบว่าภายใน2ปีถ้าคนไข้อายุมากกว่าหรือเท่ากับ50ปีขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
ภายใน2 ปีนะครับ
อืมๆ อืม
จะมีโอกาสกระดูกปล้องอื่นทรุดตัวมากขึ้น
อืมเร็วอืม
ครับ
7เท่า
อา
อืมด้วยอายุ
เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีกระดูกทรุดตัว
อืมค่ะ
ครับ
นะครับค่อนข้าง
ด้วยอายุ
แล้วอย่าง
เยอะ
ครับแล้วคุณหมอครับแล้วอย่างเงี้ยเราต้องเฝ้าระวังไงครับถ้าเกิดแบบมีผู้ป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุเหมือนคุณหมอว่าแล้วเราต้องเฝ้าระวังคือเราต้องป้องกันยังไงอะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
คือถ้าคนไข้มีประวัติลักษณะนี้เช่นปวดเมื่อยตัวบ่อยๆอายุเข้าเกณฑ์นะครับ
อืม
ครับ
เป็นกลุ่มที่หมดประจำเดือนในผู้หญิงและอายุมากขึ้นก็คือ60ขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
นะครับ หรือว่ามีส่วนสูงลดลง
ครับ
หรือว่าคนไข้มีอาการปวดหลังเรื้อรัง ปวดตรงไหนเราก็ต้องตรวจตรงส่วนนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อาจจะต้องถ่ายภาพรังสีนะครับในส่วนนั้น
อืม อืม
แล้วตัวที่จะบอกได้ชัดเจนก็คือเรื่องของการวัดมวลกระดูก
ค่ะ
ซึ่งเครื่องวัดมวลกระดูกแค่อย่า
อ๋อ
อืม
ตกใจนะครับเวลา
ครับ
ค่ะ
ไปบอกจะต้องไปวัดมวลกระดูกแค่จะกังวลละ
อืม
มันก็คือเตียงนอนอันหนึ่งแล้วเราไปนอนปุ๊บ
ผมยังกังวลเลยครับ <chuckles> เห็นแล้วน่ากลัวเหมือนกัน <laughs>
อื ม ค่ะเออ
เราไปนอนสบายๆเลยครับมี
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เขาก็จะช่วยจัดท่าให้เรานะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เครื่องมันก็เดินของมันเองเราก็จะถ่าย 2จุดก็คือกระดูกหลังกับกระดูกสะโพก
อืม ค่ะ
ครับ
ข้างที่เราไม่ถนัด
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าถ่ายไม่ได้เช่นคนไข้เคยผ่าตัดใส่เหล็กใส่
อา
ค่ะ
โลหะมาเขา
ครับ
ค่ะ
ก็จะย้ายข้างไปสะโพกอีกข้างหนึ่ง
อ
ครับ
ไม่ได้จริงๆก็ต้องถ่ายภาพที่ข้อมือ
า ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยอยากจะไป
นะฮะ
ค่ะ
ตรวจเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปตรวจได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้แหละครับอันนี้เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันเยอะมากกับ
อืม
อา
คนไข้
<chuckles> ค่ะ
คือถามว่าตรวจได้ไหมตรวจได้ครับเพียง
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าผลของมันเนี่ยก็จะแปลผลได้ไม่ดีนะ
อืม
เช่นมันเหมือนกับเราอายุ20แล้วเราไม่มีอาการอะไรบอกว่าเฮ้ยผมขอไปตรวจ
อืม
น้ำตาลค่าตับค่าไตค่าอะไร
<chuckles>
ค่ะ
ครับครับ
ต่างๆ
เออๆๆ
ตรวจได้ไหมได้
ค่ะได้เออ
ครับ
เปลือง
เออ
สองก็คือได้ข้อมูลต่างๆก็มันก็ดูเหมือนปกติอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจจะมีส่วนน้อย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 ซึ่งถ้าถามว่าความคุ้มค่าของมันถ้าคนไข้บอกว่าเฮ้ยฉันยินดีจ่ายอย่าง
อืม
ครับ
นั้นไม่มีปัญหาอะไรเอกชนยินดี
อา
อืม
เลยครับมาเลย
ครับอา
ค่ะ
นะครับเวลคัมหมด
ครับ <chuckles>
เออ
นะฮะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเป็นตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมบัญชีกลางเนี่ยเ
เออ ครับ
ค่ะค่ะ
ขาก็จะมีเกณฑ์ของมันเช่น
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอายุ65ขึ้นผู้ชาย70ขึ้น
ครับ
อืม
หรือมีข้อบ่งชี้อื่นเช่น
อื
มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีกระดูกข้อสะโพกหัก
ม อืม
อา
จากกระดูกพรุน
ครับ
ค่ะอืม
นะครับหรือว่ามีส่วนสูงเตี้ยลง
อืม
หรือเอ็กซเรย์เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูแล้วดูว่ามันดูบางกว่าปกติ
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งที่เรา
อา
อ๋อ
จะไปตรวจได้
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเกิดเราเป็นโรคกระดูกพรุนขึ้นมาค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามหรือว่าในผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเรามีวิธีรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
อย่างที่เรียนไปบางส่วนนะครับ
ค่ะ
การรักษาทุกโรคไม่ใช่เฉพาะกระดูกพรุนผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
อืม
เน้นเลยนะครับ
ครับ
ป้องกันดีสุดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ไปรอให้มันเป็นแล้วค่อย
อืมค่ะ
เป็นแล้วครับ
มารักษา
ค่ะอืมค่ะ
ป้องกันดีสุดเพราะนั้นการป้องกันก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาเช่นเดียวกันการป้องกัน
ครับ
อืม
ที่ดีก็คือสะสมแคลเซียมวิตามินดี
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ให้เพียงพอตั้งแต่เด็กๆมาแล้ว
อืม
ครับ
อืมอืม
แม้ว่าตอนโตคำถามที่พบบ่อยก็คืออ้าวก็คุณหมอบอกว่าอายุ35แล้วธนาคารเราไม่รับแคลเซียมแล้วนี่
อา
ไม่ใช่นะครับ
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่เออ
อย่างที่เราคุยกันไว้ว่าเราขาดประมาณนะครับตัวเลขคร่าวๆกันนั่นเอง
อืม
ครับ
ก็คือ 600ทุกวัน
อืม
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 แล้วเราไม่ทานแคลเซียมเข้าไปอีก
ครับ
อืม
มันยังไงก็ต้องออกมาอยู่เรื่อยและเราก็ไม่มี
ไปดึงอืม
อา
ตัวฝากเข้าไปแต่ถ้า
ครับ
อืม
เราทานแคลเซียมไม่ว่าจะจากอาหารหรือจากอาหารเสริมก็แล้วแต่
อืม
อืม
ทานเข้าไปปุ๊บร่างกายก็บอกอ้าวพอแล้วร่างกายก็ไม่ต้องสลายแคลเซียมออกมาจากกระดูกก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะช่วยให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นได้
ค่ะอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นแคลเซียมวิตามินดีที่เหมาะสมกับคนไข้ในกลุ่มนั้นๆการออกกำลังกายที่
อืม
ค่ะ
ครับ
มีน้ำหนักกระแทก
อา
ไม่ใช่หมายความว่าเอาดัมเบลมากระแทกตัว
อืม
อา
อย่างเงี้ยนะไม่ใช่
ค่ะอา
เป็นน้ำหนักกระแทกเช่นการยืนเดิน
ค่ะ
ครับ
จ็อกกิ้ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ ขี่จักรยานที่มันมีน้ำหนักกระแทกที่ส่วน
ค่ะ
อา
ตัวลำตัวของเรากับที่ขาก็
อืมอืม
ครับ
จะช่วยทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้น
ครับ
ว่ายน้ำนี่ไม่ช่วยเพราะว่าว่ายน้ำน้ำมันพยุงน้ำหนักตัวเราทำให้น้ำหนักตัวเราเบาลงนะครับ
อืม อื ม ค่ะ
อา
ก็จะไม่ช่วย
อ๋อเพิ่ง
อ๋อ
นะฮะ
รู้ว่าว่ายน้ำไม่ได้ช่วยเลย
เออแสดงว่าเราต้องไปแบบตอนเช้าต้องไปจ็อกกิงเบาๆนะครับเออ
ค่ะ ใช่
แต่ไม่ใช่ว่ายน้ำไม่ดีนะครับว่ายน้ำเป็
ๆค่ะว่ายดีอีกแบบนึงเรื่องปอด
อา
นความดีของการออกกำลังกายที่ค่อนข้างดีมากแต่มันไปช่วยเรื่องอื่นถ้า
อา ค่ะ อา
เรื่องอื่น
เราพูดถึงเรื่องกระดูกพรุน
ช่วยเรื่องปอดเนาะ
แล้วเรื่องกระดูกพรุน
ก็จะเป็นคนละแบบ
จะไม่
ครับ
กัน
ช่วย
ในเรื่องของการรักษาเนี่ยมันมีเรื่องของ
อืม
การนี้คือการป้องกันแต่เกิดรักษาเนี่ยแล้วเราจะรักษาแบบไหนครับมันมีเรื่องของการผ่าตัดหรือเปลี่ยนกระดูกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเออจะรักษายังไงครับคุณหมอ
อื มๆๆๆ อืม อืม อืมคุณหมอรักษายังไงบ้างคะคร่าวๆครับ
ถ้าเราเป็นแล้วไปตรวจแล้วบอกว่าเป็นกระดูกพรุนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
แคลเซียมวิตามินดียาที่ต้องรักษา
ครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายอย่างที่บอก
ค่ะ
ครับ
ไว้นะครับนอกจากการออกกำลังกายโดยภาพรวมที่มีน้ำหนักกระแทก
อืม
ครับ
แล้วเนี่ย
อืม
ออกกำลังกายของต้นขาและกล้ามเนื้อสะโพกเพื่อให้ป้องกันการพลัดตกหกล้ม
อื มอืม
ครับ
แล้วก็ดูแลบริเวณบ้านต่างๆแล้วก็ดูแลป้องกันเรื่องการพลัดตกหกล้มให้ได้
อื
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นวิธีการรักษาที่เราทำ
มค่ะ อาสุดท้ายแล้วให้คุณหมอฝากอะไรนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังมาทั้งหมดแล้วแล้วก็อาฉันไม่อยากเป็นแล้วโรคกระดูกพรุนอยากจะทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมคะ
อา เออ ป้องกันยังไงและรักษายังไงด้วยนะครับเออ
ค่ะ
อยากฝากทุกเรื่องเลยฮะ
ค่ะ
ครับเอ
เพราะว่า เอาเป็น
ได้เลยครับ
หนึ่งก็คือ
เอาสั้นๆค่ะ
อยากให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยระแวดระวังถึงโรคนี้ว่ามันมีอยู่จริงนะ
อืม
เออ
และถ้าเราป้องกันมันได้จะดีมากแต่ถ้าป้องกันไม่ได้เนี่ยมันก็มีวิธีการดูแลรักษาอยู่
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราระแวดระวังหรือแม้แต่ผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ให้กลุ่มเสี่ยงไม่ได้อยู่ในช่วงวัยนี้ก็อยากจะให้ไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติมิตรพี่น้องต่างๆนะครับให้ระวังเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
สองก็คือถ้ามีโอกาสนะครับหรืออยู่ในช่วงวัยหรือมีความเสี่ยงปรึกษาคุณหมอได้เลย
ครับ
ควรจะได้รับการตรวจวินิจฉัยถ้าวินิจฉัยแล้วว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกชัดเจนว่าเป็นกระดูกพรุน
ครับ
อืม
ควรจะต้องติดตามการรักษาให้สม่ำเสมอ
อืม
ครับ
เพราะว่าสำคัญมาก
อืม ค่ะ
คนไข้บางคนแม้แต่คนไข้ผมเองเนี่ย พอให้แคลเซียมวิตามินดีร่วมกับยาที่ใช้ในการรักษาคนไข้จะเข้าใจว่ายาที่ใช้ในการรักษากระดูกพรุน คือให้ไปแล้วไม่จำเป็นต้องกินแคลเซียม
ค่ะอ
ครับ
คนไข้ก็หยุดแคลเซียมกับวิตามินดีพอหยุดปุ๊บก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่ายาส่วนใหญ่จะ
ื ม อ๋อ อืม
ไม่ให้แคลเซียมละลายออกจากกระดูก
ครับ
แต่ร่างกายต้องการแคลเซียม
ค่ะ
อืมอืม
อืม
แต่เราไม่กินแคลเซียมเสริมเข้าไป
อืมอืม
ครับ
มันก็จะเกิดอาการขาดแคลเซียม
ครับ
ค่ะ
ร่างกายของเราก็จะฟ้องด้วยการปวดเมื่อยตัวปวดกระดูกบางคนเป็น
อื ม
มากๆ
ค่ะค่ะ
ครับ
พอปวดมากๆคนไข้จะเข้าใจว่าแพ้ยา
ค่ะ
ครับ
หยุดกินยาอีก
อืม
อา
อืม
คราวนี้ก็เลยทำให้การรักษากระดูกพรุนเนี่ยไม่สำเร็จ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ครับ
อย่างที่เราต้องการ
อ๋
ไม่ได้ผลครับ
ไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น
อ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดปัญหาหรือรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีข้อข้องใจในเรื่องอะไรต่างๆปรึกษาคุณหมอที่รักษาเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่าลังเลนะ
ครับ
อืมอืม
ครับอันนั้นเป็นข้อที่ผมอยากจะฝากผู้ชมทุกท่านไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมก็พอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าวิธีป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคกระดูกพรุนก็เพียงแค่ทานแคลเซียมทุกวันวันละ 1,000 มิลลิกรัมก็ลองไปกะดูนะคะว่าเอออาหารประเภทไหนที่เราทานแล้วโอเคถูกกับเรานะคะก็ลองทานดูแล้วก็ให้ครบปริมาณมิลลิกรัมที่ควรจะเป็นแต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเกิดว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วก็ทางเดียวก็คือพบแพทย์นะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอธงชัยมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับคุณหมอ
ะ
ขอบคุณคุณป๊อปครับสวัสดีครับ
ครับ
ปัจจุบันโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุกลายเป็นปัญหาระดับชาติที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้นจากจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนับเป็นภัยเงียบอย่างแท้จริงเนื่องจากผู้ป่วยจะไม่รู้ตัวเองมีภาวะกระดูกพรุนเพราะไม่พบว่ามีอาการใดๆจนกระทั่งล้มแล้วมีกระดูกหักจึงรู้ว่าเป็นโรคกระดูกพรุนสาเหตุเกิดจากการสูญเสียมวลกระดูก ทำให้กระดูกเสียคุณสมบัติการรับน้ำหนัก กระดูกเปราะ หักง่าย บางคนอาจจะตัวเตี้ยลงมากกว่า3เซนติเมตรเนื่องจากกระดูกสันหลังโปร่งบางและยุบตัวลงช้าๆหรือบางคนมีอาการปวดหลังจากการล้มหรือยกของหนักแต่ที่น่าเป็นห่วงคือผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนมีโอกาสการเกิดกระดูกหักได้ง่ายกว่าคนทั่วไปเพียงแค่มีแรงกระแทกเบาๆการบิดเอี้ยวตัวอย่างกระทันหันการไอ จาม หรือลื่นล้มทำให้กระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักได้ง่าย ก่อให้เกิดความพิการหรือทุพพลภาพตามมา และคุณภาพชีวิตที่ด้อยลง การป้องกันโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุ ควรดูแลตัวเองให้มากกว่าปกติ ควรลดความเครียด รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น กุ้งแห้ง ถั่วแดง ผักคะน้า เป็นต้น ซึ่งเป็นสารหลักในการสร้างเนื้อกระดูก ทั้งนี้ผู้หญิงที่หมดประจำเดือน การเสริมแคลเซียมไม่ได้ช่วยให้กระดูกแข็งแรง แต่ช่วยยับยั้งการเสื่อมการสลายของกระดูกเท่านั้น ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ครั้งละ 1 ชั่วโมง จะช่วยลดการสลายของแคลเซียมจากกระดูกได้ด้วย นอกจากนี้ควรงดการสูบบุหรี่ หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และพยายามป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการหกล้มเป็นต้น
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี